สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน ใส่โคมเพอเวอร์อยู่ โซลาร์เซลล์พี่น้องเอ้ยไฟ ใส่โซลาร์เซลล์เพราะว่า หลอดไฟ หลอดไฟขาด ขาดกระทันหัน อยู่ครัวพี่น้องเอ้ยเขาครัว เห็ดอยู่เห็ดกิน กำลังลาบปลา ลาบอันนี้ห้าสิขู่อ่ะ ลาบ ห้าสิขู่อ่ะพี่น้องเอ้ย ต้องแกงหน่อไม้ยาย อันนี้แกงหน่อไม้ อุ่นสักก่อน มาเด้อพี่น้องพากันกินข้าวกินน้ำ แล้วก็ต้มปลาพี่น้องเอ้ย ทางหลังนี่ต้มต้มกางมัน ต้มกางปลา มื้อนี้บ่มีพ่อเจ้ยกินข้าว พ่อเจ้ยกะ อัน พ่อเจ้ยกำลังอันขึ้นรถ กำลังแบบว่าซื้อตั๋วนะ ขึ้น ขึ้นรถนั้น ทุ่มหนึ่งว่าซั่น ขึ้นรถทุ่มหนึ่งพี่น้องเอ้ย ขี่รถทุ่มหนึ่งฮอดพุ่นกับประมาณห้าโมงหกโมงเนาะ แต่ก็ยังดีเฮานั่นเจอเฒ่าแก่ดีหั่นนะพี่น้องบ่ว่าบ่ว่าเฮาสิเออเฮาบ่มีเงินค่ารถบ่เพิ่นก็ บ่แต่ว่าบ่มีเงินค่ารถเพิ่นก็อันน่ะ เพิ่นก็ ขอเลขบัญชีมาโลดเพิ่นว่า เฮาก็เอาเลขบัญชีให้เพิ่นแต่ว่าก็เฮาก็ไปเฮ็ดงานใส่หนี้หั่นแหละแต่ว่า เฮาบ่มีเงินเนาะ คันสิขายข้าวก็ เขาเจ้าให้แต่เงินกีบ ขายข้าวเพิ่นเพิ่นให้แต่เงินกีบก็เลยบ่ได้ขาย มื้อแลงน่ะสามพายุหน่อยสิหาพ่อ ยุ้ย จ๊ะเอ๋ เห็นแต่มืออะจ๊ะเอ๋ จอบสองนี่ มื้อนี้บ่มีพ่อพี่น้องเอ้ย พ่อไป สับเพิ่นสิหาพ่อปกตินั่นหาหาพ่อเด้ ห้องเงินติดพ่อเนาะ คนติดพ่อ หาพ่อ ทางเมืองแรง นอนสองแม่ลูกพี่น้องเอ้ย อยู่สองแม่ลูก ให้ถ้าเจอบ่ฮู้ถ้าเจอเพิ่นเพิ่นสินอนนำอ้ายเด้เพิ่นสินอนอยู่เทิงบ่เป็นหยังดอกเฮานอนสองคนแม่ลูกก็ได้ มันมันก็ มันก็เลยชินหั้นนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าไปส่งเพิ่นก็โอ้ย น้ำตาคลอเบ้า ว่าว่ามาเลย <laughs> น้ำตายังไหล
ไปเป็นพลังโกรธ เงียบเลย ให้บอกกินละ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวถ้ากินข้าวกินน้ำ สิมา สิมาให้พี่น้องเบิ่งนี่นะว่า
น้ำมาโต๊ะ
เพราะว่ามัน
น้ำหลังน้ำตุ๊ตา
แทบสิบ่ได้อยู่นะพี่น้อง แทบสิบ่มีละมีมีเวลาพักเลย
หลังมือใด
อันนี้มันเบิกก็บอก
เฮ้ยเอาแท้คุณยายจ้อยแดง
เมื่อซื้อขวดคือแม่มาเบิกก็บอก เฮ็ดกินสิมาหาอยู่เรือนครัว
เอามาเลย
เลี้ยงไปกับพี่น้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
แล้วจะมาเที่ยวอะไรเนี่ย
โอ้ย สิมาให้พี่น้องมึง แทบสิบ่มีเวลาพักพี่น้องเลยพอเจอนะ หา หา
ก็
หาแต่แต่เงิน คันบ่หาแห่งเต็กบ่บ่ได้ใช้ ถ้าเบิ่งตอนกินข้าวผู้ใดพี่น้องเอ้ย โอ้ย มาเด้อพี่น้อง นี่แนวกินเฮา แนวกินเฮาพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อหมดจอมาเลยหลับปลาตบปลาแกงหน่อไม้ อาหารแรงเฮามื้อนี้ ตอนนี้คนหาย คนหายเบิดแล้ว ไม่มีคนกินบางคำนี่ว่าซั่น
เนาะ มีคนเดียวนะเนี่ย
มามามาพี่น้อง ลาบปลา พ่อเจ้ยกับขาดพ่อเจ้ย พ่อเจ้ยกับบ่กิน <laughs> บ่กินพ่อเจ้ยกับบ่อยู่แม่มี่กับบ่กิน ยายยาย ครับผมมีเออแจวอยู่ตู้เย็นพี่เด้อ เอา อายุนั่งนั่งกินข้าว จำมื้อแรกเพิ่นสิหาพ่อเพิ่น
ปุ๊บแจวต้องเอาขึ้นมาได้ใจ
เออ เพิ่นกระตุ้น
แล้วก็เอาไปเอาขึ้นมา
โทรศัพท์อ้าย พวกแจเอาขึ้นมาบ่
นี่นี่เอาขึ้นมา
อืม มาพี่น้องกินข้าวยามแลง ปวดลูกปวดหนัง
สวัสดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
อืม อันนี้ก็บ่สบาย
ไป
ยาย
เด้ลืมบ่วงล่ะ
น่ะ ลืมบวงพี่น้อง
你就不要一点点，
อืม ลืมบ่วงเลย
还有หนังมากให้กินครับ
อืม เอากิน บ่มีเพิ่นบ่ทันได้อยาก เพิ่นกินบางคำ พอ
นี่ว่าอะไรไหม
พอเจ้ยขึ้นรถแล้วป่านนี้เพิ่นขึ้นรถเทอมหนึ่ง
อืม มึงอ่ะมึงอ่ะ
กินข้าวบ่มีพอเจ้ยพู้นแหละอีก ดำหน้าพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิได้มา
มันก็กินแก่โคตรเลย
เพิ่นก็ แทบสิบ่ได้พักผ่อน เกี่ยวข้าวแล้วไป ป้าแต่คำเขา เอาไปให้เอมี่พูดแน่ร้อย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 ก็ได้ได้ เลื่อนลง
หาเงินพอได้ซื้อปุ๋ยลงนา
หาเงินซื้อปุ๋ยหาเงิน
ซื้อน้ำมัน
หลายอย่างพี่น้องเอ้ยรายค่ารายจ่ายบ้านเฮานั้นหลายอย่าง มาจักอยากเฮ็ดเฮือนไผให้มันแล้วมันกระเทินน่ะลูกใหญ่จนใหญ่สิเป็นบ่าวแล้วยังเฮือนก็ยังบ่แล้ว
เป็นอะไร
พอมีแล้วไปขัว ไปขัวต้นน่ะต่อ หมูจงไว้ให้คิดว่าเพิ่นสิกินดิบ
มาพี่น้อง
กินข้าว
ไปดิพี่น้องมาเด้อกินข้าวแรกเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าวมื้อนี้บ่ครบคนเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม แซ่บบ่เจ้ย เนาะแซ่บ บ่กินฮอดพ่อบ่
มาพี่น้องมา
เฮ้อบัดโต
กินข้าวแรก
พ่อได้ยินเด้อสิเรียนนั่นแล้ว
คือฮอดตัว
กินข้าวกับมื้อพักเลยพี่น้อง
อืม
หักหมด
พักมันป่งน้ำบ่ทัน
หลายคนยาม
อาบน้ำนะ
อันยังดุอันยังดุมามามา
ให้พ่อเจ้ยไปก่อนผมมีไปน้ำหลัง
โอ้
พ่อเจ้ยฝากเงินมาให้
ไปกินข้าวน้ำเอือดไป
ไม่กินของนะ
กดกินแล้วมัน
ไปพร้อมกันบ่ได้พี่น้องเงินเงินบ่หลายเงินค่ารถบ่หลาย
ไปมันเห็นหอมนี่ <laughs> มันเนี่ย
เลยยก
มากินข้าวแล้ว
ไปกินข้าวน้ำเอือดไปลูก กินข้าวน้ำเอือดไปอับอับไปลูกไป อับอับอับ อืมเน่
สิอาสิอาปากเขารู้สึกจับมือหมูออกเนาะ
อืม
แล้วพูดปั้นคำใหญ่บ่จังอิ่มไว้
พอมีนะสิไปน้ำลัง
มันกระเทิน
พอเจอไปก่อนนะฉัน จักลังไหนเด้อบัดนี้จักลังปีนี้จักลังปีหน้ารอเบิ่ง ถ้าขายหมักพริกแล้วพู้นแหล้ว มันก็บ่ทันได้กู
นี่น่าเป็นคนเนาะ มันกินไล่พี่น้อง
มันกี่ละ
ปลามัน ปลาแบกก่อน
เลือดนี่เลย ใช่ลูก
ปลาแบกก่อน
อืม
เราบางคน
โอเคพี่น้องฮะก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องขอตัวไปกินข้าวกินน้ำก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมสบายดี